มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะหรือว่าตัวล้อแม็กนะฮะสีแดงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ แล้วก็ยาวจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัวล้อแม็กสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวท็อปนะครับผมนะนี่ฮะ ตัวใหม่ก็จะเป็นลายยางตัวใหม่นะครับนี่ฮะ ลายยางก็จะใช้ของดูโรนะครับ แต่ว่า ระบบใหม่ก็จะเป็นแบบสายเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะข้างหน้าล้อแม็ก เบรกหน้าก็จะเป็นดิสนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ขนาดยางนี่เท่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะเปลี่ยนแค่ลายยางนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ที่ลงก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแดง สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์นะฮะวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพราะว่าเดือนหน้าก็ พฤศจิกายนนะครับ เด็กๆก็กำลังจะเปิดเทอมแล้วนะครับเผื่อมีผู้ปกครองท่านใดนะครับ ที่กำลัง มองหารถนะฮะ จะออกให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะขับ ไปทำงานนะฮะหรือว่าใช้เองนะครับ วันนี้ก็มีตัว หนึ่งร้อยสิบ มาแนะนำนะฮะนี่ฮะตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่นี่สังเกตตัวนี้นะครับ ก็คือแผงเรือนไมล์จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ฮะสีแดงเหมือนกันนะฮะสำหรับสีขาวแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ สองพันยี่สิบสาม นี่แผงเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้านะฮะ ก็คือแผงเรือนไมล์เหมือนกันทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแค่ตัวสีนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยสีแดงนี้ก็สวยนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีแดงตัวนี้นะฮะ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ นะฮะ เวฟหนึ่งร้อยสิบ สีแดงนะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ นี่ฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบสไตล์จะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อน ตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดัมเบรกนะฮะเนี่ย ข้างหลังดำข้างหน้าดิสนะฮะแต่ว่าลายยางนะฮะสวยนะครับเนี่ยลายยางของดูโรนะฮะ เมื่อก่อนนี่ยางจะเป็นของวีรับเบอร์นะฮะตอนนี้ Honda เปลี่ยนเป็นของดูโรขนาดยางเหมือนเดิมนะฮะแปดสิบทับเก้าสิบนะฮะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ นี่ฮะ ก็คือตัวใหม่ก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ สาม ที เอช นี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าเป็นก่อนตัวนี้ก็จะเป็น สี่ ที เอช นะฮะแต่ตัวนี้จะเป็น สาม ที เอช นะฮะคันนี้ก็ผลิตวันที่ สิบแปด ตุลานะครับส่วนวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะครับ รถมาถึงนะครับนี่ฮะ สวยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะฝาครอบบังโซ่นี้จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ ข้างหลังนี่เขาจะเน้นโทนแบบดำด้านหมดเลยนะฮะทั้งโช้คทั้งล้อแม็กแล้วก็ฝาครอบ โซ่สเตอร์นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะตัวใหม่ลายใหม่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงเงานะฮะตรงนี้จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าเรือนไมล์ตัวใหม่สวยไหมครับระหว่างสีแดงกับสีฟ้าเพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงนะฮะ ส่วนสีแดงนี่ก็ก็สวยนะครับ ตัวนี้ Honda เขาทำมาทั้งหมดอยู่ สี่สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับส่วนที่เปิดเบาะก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะเสียบเข้าไป แล้วก็บิดนี่ฮะเปิดเบาะได้เลยนะครับ ถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะหมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็จะมีสีแดงแล้วก็สีดำตรงนี้นะฮะฝาปิดท้ายเบาะนี่จะเป็นสีดำตรงกลางนะครับ กล่องเก็บของก็ไม่ใหญ่นะครับใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะครับแล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ประหยัดได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะส่วนราคาที่ดึงมากับรถก็ตามนี้เลยนะครับ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าทางร้านของเราก็ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลานะฮะแล้วก็ยาวจนถึงเดือนพฤศจิกาเดือนหน้าด้วยนะครับ สำหรับ ท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนวันนี้ก็มีสีแดงนะฮะตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาแนะนำนะฮะมารีวิวให้นะครับแล้วก็มาอัปเดตราคาให้นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทรวมจดทะเบียนนะครับ สำหรับเงินผ่อนก็ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถจ่ายรับรถเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะทุกวันนี้ก็ออกง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วนะครับทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนในใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่สวยนะครับสีแดงแล้วก็มีสีแดงออกด้านๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนก็ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับ ตัวนี้ลายยางของดูโรนะฮะนี่ฮะ ถ้าเป็นตัวเก่านี่จะเป็นลายยางแบบวีระเบอร์แบบนี้นะครับอันนี้คือลายยางตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะส่วนตัวนี้ลายยาง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงฮะสวยไหมครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะส่วนตัวผมก็ว่า เฉพาะยางก็สวยนะครับแต่ว่าบอดี้อะไรก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงแค่แผงเรือนไมล์อย่างเดียวนะครับส่วนราคานะฮะทางร้านเราก็ขายราคาเหมือนเดิมนะครับ ขายเท่าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับทั้งเบอร์แล้วก็ไลน์ตัวเดียวกันเลยนะครับนี่ฮะ สวยนะครับ ผมว่าตรงนี้เขาสวยนะครับเป็นสีแดงเงานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงดาดนะแดงตัวนี้ก็จะเป็นแดงตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะฮะหนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ แต่ว่าท่อก็ทำมาสวยนะครับนี่ฝาครอบท่อเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นโทนดำเลยนะฮะทั้งสวิงอาร์มนะฮะโช้คฝาครอบบังโซ่ล้อแม็กนี่จะเน้นแบบโทนดำนะ เบรกก็เป็นโทนดำเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆ อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ